สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Pixel painter นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะเรากลับมาวาดผลงานศิลปะกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอยากให้เล่นต่อ เอาล่ะครั้งนี้นะเดี๋ยวพี่แป้งจะสร้างรูปแบบเกรียนๆเลย และมาดูซิว่าชัยชนะเนี่ยจะเป็นของเราหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องซื้อตัวละครกันสักหน่อย มีเพชรตั้ง7อันแน่ เอาตัวไหนดีนะโอ้พ่อหนุ่มหัวเกรียนครั้งที่แล้วเห็นคนเลือกอันนี้เยอะมากเลยนะคะแบทแมนก็มาไอรอนแมนก็มีสไปเดอร์แมนก็ยังอยู่ โอ้โห ตัวนี้ดีกว่าค่ะ มีดอกไม้ติดที่หัวด้วยเซ็กซี่สุดๆเลย นี่แน่ ขอ1อันนะจ๊ะ เริ่มกันเลยค่ะ มาที่โจทย์แรกกันแล้วค่ะ โจทย์แรกของเรานะคะเป็นสับปะรดค่ะ โอ้โห พี่แป้งเนี่ยวาดสับปะรดได้เก่งมากๆเลยนะคะ เอาล่ะปึ๊บชวง ดูเหมือนตอนนี้นะคะ คนในห้องเขาจะทะเลาะกันค่ะ เพราะว่ามีเมาหมูหยองตัวปลอมด้วย โอ้โห ใจร้ายมากเลยนะเนี่ย ไปด่าน้องๆซะด้วยค่ะ พิมพ์ พี่แป้งอยู่นี่ตาหาก ไปหลอกน้องๆได้ยังไงเล่า เอาล่ะเดี๋ยวเรามาวาดเส้นขีดฆ่ากันเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้เส้นสับปะรดมาแล้วค่ะ แล้วก็ วาดขวางไปแบบนี้ เฮ้ย มันคล้ายๆกับลูกบาสเกตบอลมากกว่านะเนี่ย <laughs> ตายแล้วตายแล้ว ตัวจริงเปล่าพี่ ตัวปลอมตัวปลอม ฉันไม่ใช่ตัวจริงซะหน่อย แล้วก็ใส่สีเหลืองลงไปค่ะ 2 3 ปลาฉลาม ขึ้นบก อะไรจะโหดขนาดนี้ ดู มีคนชื่อเมาหมูหยองแล้วบอกเป็นตัวจริงด้วย โอ้โห สุดๆแล้วสุดๆแล้ว ไม่เคยเห็นใครหลอกลวงได้ขนาดนี้เลยค่ะ ใส่ปะการังข้างบนสับปะรดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค หน้าตานี่ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย
เอ้ยใครเป็นพี่แป้งตัวจริงกันแน่ฟระโอ้ยทำไมถึงมีหลายตัวจังเลย
แอบนิ่งๆ เดี๋ยวให้น้องๆเห็นคลิปเอาเองนะคะ แล้วก็เทชวง เหมือนไหมเนี่ย <laughs> เห็นดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ดูคนนั้นวาดสิ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เฮ้ย นายก็ไม่วาดอะไรเลยล่ะเพื่อน
ฉันวาดสับปะรดไม่เป็นนะฉันวาดเป็นแต่หัวไชเท้าทำไงดีอะ
ฝั่งนี้ โอ้โห นี่แถวบ้านเรียกว่าขิงดอง แป้งขอให้คะแนนเป็นคนบนสุดแล้วกันค่ะ จริงๆสับปะรดเนี่ยไม่ต้องมีตาก็ได้นะเนี่ย อันนี้เนี่ยมีเอเลี่ยนอยู่ข้างบนสับปะรดด้วย มาดูผลงานของเมาหมูหยองกันบ้างค่ะ มีคนให้คะแนนเรามา2คนแล้ว เอาล่ะ FC เมาหมูหยอง เอาไป1คะแนนละกัน ต่อไปผลงานของเมาหมูหยองตัวปลอม อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตาราง XO เหรอเพื่อน เราให้นี่ดีกว่าวาดมั่ว เอาละผู้ชนะก็คือ วาดมั่วซั่ว
แต่ได้รางวัล
วู้ฮู้ โจทย์ต่อไปเป็นปีศาจค่ะ น้องๆเริ่มวาดกันแล้วนะคะเฮ้ยทำยังไงดีอะเอาเป็นว่าเราจะวาดเป็นตัวโปลิงกลมๆแล้วกัน เอาใหญ่กว่านี้หน่อย โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะเทสีลงไปแบบนี้ปรึง แล้วก็มีปีกค้างคาวสีดำค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมองออกหรือเปล่านะคะ เราจะวาดปีกค้างคาวตรงนี้ โอ้ไม่เห็นจะเหมือนปีศาจเลย ฝั่งนั้นคืออะไรอะ
ส้มใส่แว่นสามมิติแล้วเพื่อน นี่ปากเสียเหลือเกินนะเดี๋ยวตีเลย
แล้วก็มีจุกตรงนี้ จุกหนึ่ง เทสีลงไปเลยป้าม ป้าม ป้าม ทะเดนเท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็วาดลูกตา จะเป็นลูกตาแบบโตๆแบ๊วๆ โอ้โห อันนี้ก็โตไป <laughs> ชวบเหลืออีก40กว่าวิค่ะ เราต้องทำเป็นแบบว่าปากแล้วก็มีฟัน นี่ปากบึ้งๆแบบนี้ ใส่ฟันสีขาวลงไป เฮ้ย จะไม่ทันแล้วเนี่ย
ฟืบ ฟืบ โอ้ย ฟันเบี้ยว
ยังเหลือเทสี เทสีพื้นหลัง เทสีพื้นหลัง แป๊บหนึ่งเพื่อน 3 2 1 เย้ ปีศาจของเรามาแล้ว โอ้โห ผลงานสุดยอดมากเลยค่ะ ให้คะแนนคนนี้ละกัน เป็นยมทูตแห่งความตาย แต่ชื่อเนี่ยไม่อยากอ่านเลยนะ ตืดตูด <laughs> อันข้างบนเมากะปิก็น่ารักเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นปีศาจหัวแพะ ส่วนของเรานะคะเป็นปีศาจโปลิง เป็นยังไง สุดยอดไหม ไม่มีใครให้คะแนนให้คะแนนคนบนก็ได้ คนบนนี่พอได้อยู่นะคะ มีเขาปีศาจแล้วก็มีแง่ง3แง่งเมาหมูหยองได้2คะแนน และก็พ่ายแพ้ไปอีกแล้ว โอ้โห ครั้งนี้เราจะไม่ชนะเลยเหรอเนี่ย มาดูที่โจต่อไปกันเลยค่ะ โจต่อไปคือนักกีฬานะคะ ซึ่งนักกีฬาเนี่ยถ้าเรานึกถึงก็ต้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเทนนิสตีกอล์ฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาวาดอะไรที่มันพีคกว่านั้น ที่เราจะวาดนั่นก็คือ นักกีฬาเด็กกระโดดหนังยาง เขาจะนึกภาพออกไหมเนี่ยว่าเราวาดเด็กกระโดดหนังยางอะวาดที่หัวเด็กกันก่อนค่ะ มีไฟเดอดอกสะเดาด้วย เก็บไว้ก่อน แล้วก็กำลังทำท่ากระโดดอยู่ ทำท่ากระโดดต้องแบบตีลังกากลางอากาศ นี่ตีลังกา <laughs> เท้ามันต้องแบบ ทะแยงข้างหน่อย เท้าต้องทะแยง แขนอีกข้างหนึ่งต้องเกร็งค่ะ แขนอีกข้างหนึ่งทำท่าชูไปข้างๆ ทาดา เรียบร้อยค่ะ คนที่กระโดดหนังยางนะคะ ก็ต้องเป็นเด็กค่ะ เด็กที่ตัดผมทรงติ่งหู ตรงนี้ผมกำลังผิวสวัยเลย ทรงติ่งหูหัวเห็ดในตำนานลืมปากด้วย ปากนี่ต้องกำลังเกร็งอยู่ แบบนี้ค่ะ วาดหนังยางลงไป หนังยางของเราต้องเป็นสีเหลืองนะคะ ปกติหนังยางเราจะเป็นสีเหลืองอยู่แล้วล่ะ
นี่นายวาดอะไรเหรอ
เด็กโป๊เหรอฉันกำลังวาดเด็กกระโดดหนังยางอยู่นายไม่มีศิลปะเลยเนี่ย เฮ้ยเขาต้องมองเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแน่เลยอะเดี๋ยวก่อน ยังไม่ทันหนังเลย หนัง โดดหนัง หนัง เอ้ยเขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้ ไม่ โอ้โห นักกีฬาว่ายน้ำสุดยอดมากเลยค่ะ แต่เมื่อกี้เนี่ยเราไปกดผิดดันไปให้ฟุตบอลซะได้ ทุกคนให้คะแนนนักกีฬาว่ายน้ำเร็วเขาว่าสวยสุดเลย นี่โดดหนังยาง
เขาบอกว่าโดดอะไรหอหีบก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ภาพเมาหมูหยองกระโดดหนังยางยังคงเข้ารอบค่ะ แป้งขอให้คนนี้ละกันนักกีฬาว่ายน้ำชอบเป็นพิเศษค่ะ และแล้วผู้ชนะก็คือ เกงในแดง โจทย์ต่อไปนะคะ โจทย์ยากมากเลยนั่นก็คือจิตรกรนั่นเอง เราต้องวาดแวนโกะซะแล้วล่ะ
นี่นายวาดได้เปล่าโหสู้หัวเกรียนอย่างเราก็ไม่ได้
นี่แกมาแหย่มฉันเหรอแกก็ยังไม่ได้วาดสักอันเลยอะเอาละวาดที่หน้าคนกันก่อน จิตรกรของเราจะต้องมีหัวที่ใหญ่โต สร้างหัวเลย ตึมต่อไปเราจะวาดหมวกนะคะ หมวกศิลปะส่วนมากเนี่ยจะเป็นสีแดงไม่ก็เป็นสีดำเนาะแต่ของเราเป็นสีแดงแล้วก็มีจุดอันนึงจุ๊กแบบนี้ ตาของจิตรกรเนี่ยจะค่อนข้างแบบเหมือนขอบตาดำนิดนึงเพราะว่าเขาวาดรูปจนดึกเอาละนี่มีตา1เม็ด แล้วก็ต้องมีตาขาวอีก1เม็ดนี่กำลังมองชาวบ้านอยู่เลยว่าชาวบ้านแอบลอกเลียนแบบรูปของเราหรือเปล่า แล้วก็ตามด้วยขอบตาดำค่ะ นี่คือขอบตาดำยังกับไปเกณฑ์ทหารมาปึ๊บเหมือนไปลบมาเลย ฟันของจิตรกรเนี่ยก็จะค่อนข้างเหลืองเลยทีเดียว เพราะว่ามัวแต่วาดรูปค่ะไม่ได้แบบแปรงฟันมาหลายวันเลยปึ๊บ มีน้องๆ FC มาเต็มเลยนะคะ แต่ว่าพี่แป้งขอวาดรูปก่อนแล้วกันนะ ยังพิมพ์ไม่ได้เวลากำลังจะหมดแล้วเนี่ยเอาล่ะได้เอี้ยมมาเรียบร้อยแล้ว เทสีลงไป นี่เอี้ยมสีม่วง เติมร่องรอยความเปื้อนนิดนึง เพราะว่าเราเป็นจิตรกรเอกไง นี่วาดรูปมานานมากเลยนะเนี่ย สิ่งที่ห้ามลืมเลย นี่เวลาจะหมดแล้วยังไม่ได้วาดพู่กันเลย เอาพู่กันมาก่อน พู่กัน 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 เดี๋ยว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 โอ้โหเดินไปพื้นหลังสีขาว พระเจ้าช่วย เดี๋ยวนะ โจทย์สุดท้ายของวันนี้เนี่ยคือคนบ้างั้นเหรอ โอ้โห
เราจะวาดอะไรดีเพื่อน ฉันว่าเราวาดตัวเองไปเลยดีไหมก็ดีนะ ฉันว่านายบ้าเต็มพิกัดมากเลยอะ
อันนี้คือคนบ้าขนาดแท้ ผมนี่ต้องเกอะกัง แบบสีเขียว นี่มาเลยปึ๊บปึ๊บ
นี่หัวหรือบรอกโคลี่อะเพื่อน
เขาไม่ได้สระผมนานนะคะตะไคร่น้ำก็เลยขึ้นหัวค่ะ น่าสงสารที่สุดเลยคนบ้าคนนี้ แล้วก็เทสีลงไป ฟึบ นี่ดูสิ น่ารักจังเลย
นี่หนูอยู่หน้าพี่แป้งแล้ว
โอ้โห ทำไมหนูหัวเกรียนจังเลยล่ะลูก
พอดีวันก่อนหนูไปตรวจระเบียบมาค่ะ
คนบ้าต้องตาแบบลอยๆ เหมือนดมกาวมา พี่แป้งวาดสวยจังเลยอะ นี่สวยแล้วเหรอ น้องๆนี่ตาถึงมากๆจากนั้นนะคะ เราจะวาดรูจมูกค่ะ รูจมูก รูฝั่งนี้ต้องใหญ่หน่อย นะรูฝั่งนี้ต้องใหญ่หน่อยเพราะปากผ่านการแคะมาเป็นเวลานาน แล้วจากนั้นนะคะ เราจะวาดนิ้วมือ สูงขึ้นไปบนนี้ บนนี้ก็จะเป็นแขนค่ะ เทสีลงไป ปึ๊บ นี่แหละคนบ้าเต็มพิกัด ต้องดำด้วยเพราะว่าไม่ได้อาบน้ำ สุดยอด เป็นยังไงล่ะทุกคน
ทำไม่ได้
<laughs> ผมสารภาพเลยว่าผมทำไม่ได้
อึ้งไปเลยเห็นรูปเนี้ย
เป็นยังไงล่ะคนบ้าในอุดมคติของพี่แป้ง ทะดาน
ใครคิดว่าเมาหมูหยองจะได้อะไม่กล้าเลือกเลยอะขี้มูกก้อนนั้นมันสกปรกเกินไปอะแต่ให้ก็ได้คนอื่นเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยโหวตให้เมาหมูหยองดิเพื่อน และแล้วเมาหมูหยองก็เป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าความบ้าของเขาค่ะวู้ฮู้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเจอโจทย์ยากๆมากๆเลย แถมเราเนี่ยยังชนะไปตั้งหนึ่งรอบแน่สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บายบายทุกคนหน่อยเร็วพวกนายบายบายครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะ
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ